ทนเขาผมกูอยากลองเสือสีน้ำเงิน
แต่ว่าสีชมพูน่ะสวย แบบทับหนาน้องเนี่ยไป
แต่ว่าต้องใส่สีเข้มนะ
แมนมาจากห้องห้องเสื้อแม่แอนหมดเลยนะคะอันเนี้ย
ชุดสั้นบัดนี้ ชุดสั้นตรงไหนวะ
อ๋ออันนี้มาจากอันห้องแม่โบ
นี่คือของ หลังสีม่วงน่ะน้ำเพิ่น
เออ
ต้องเสื้อสี่สิบดีกรีแดง อันนี้เป็นของ
บอบอ
ห้องเสื้อคุณแอน
บอสวยสำสีชมพู
เอาแกลงไปหนึ่งอืมแต่ก็ดี
แม่นอยู่มันบ่สง่าแต่สมมุตินะ
แม็กกบ กบกบกบ
สีชมพูขับหน้าน้องมากมาก
ปีนออกหรือเปล่าปีนออกซะก่อน
โอ้ย มันว่าได้ปีนแป๊บนึง
เออ
แต่สีนี้น้ำตาลยังใส่สวยเลย
บอกคือทุ่งเทา
นี่สีนี่นางสีใส่คืออยู่คูเตอร์
สีนี่หวานได้อีเนาะสีมันหวาน
คูเตอร์ คูเตอร์สีนี่ก็สีใส่งามนี่
แม่งคิดว่า
ไม่
นี่หลี
ถ้าเบิ่งเด้อบอ
มันมีแขนขึ้น
บอซ้ำสีชมพู
ไม่หรอกจริงๆอ่ะเรายังไม่ถ้าถ้าซักออกอาจจะหวานแต่เพชรมันจะเด้งกว่านี้เพราะว่าเราไม่
สีชมพูเตอร์
อันนี้เอาเก็บไว้
เอาน้องเขาก็ใส่แขนรวม
ใช่ อ๋อโอ้ยฤดูกาลหนึ่งละหน่อยหวานได้อีนี่เนี่ยมันหลอกออก
เดี๋ยวตัวใหญ่ อันนั้นมันหลอก
บ่คือถอดออก
เก็บไปในโหลดประมาณคงห่อนแบบนี้ก็เว้นมันก็เลยถึง
หาแหงอย่างแพงหมด
เพลง
อืม
เม็ดอันพันกลัวาพุ่น
มันมันสั่งมันสั่งว่าเป็นปอกแขนนี่มันรู้ว่าต้องมาตัดอีก
อันนี้เอามาให้น้องลองเฉยๆนะคะเพราะว่าว่าสีไหนจะเข้ากับน้อง
เย็บเอง มันจะเป็นแผ่นปกติเรามาเย็บเอา เม็ดละพันหนูซื้อ
เม็ดละพันสอง
เขาได้ขายแต่ว่ามันก็ผิดหรอก
มันจะมีสั่นอันหนึงแล้วก็ยาวอันหนึง
คือพ่อให้น้องถอดเสื้อ
บ้าบอกมันย่างไม่ล่าน้องถอดออกกันดิบันนี้
แต่แต่ก็น่ารักอยู่อันนี้อ่ะ อันนี้ก็น่ารักดี
มันก็มันแปลกๆนะ
ถอดออกก็เอาเสือไปเน็บไง
ได้นะเนี่ย ไม่เรา
ไม่หรอก
ถ้าเราแกะน้องอันนั้น
ไม่เห็นน้องมันจะยาวกว่า
ต้องดูนั่นไงแกนสีมันยาวไง
แขนน้องสั้น
รอบนี้
น้องตัวเล็ก
เออ
สีชมพูสวยสุด
มันไปเทียบกับอีบอดอีกหน่อยก็ตัวเล็ก
คนละหมวกเนาะอันนี้
คนละม่วง
คนละม่วงอันนั้นม่วงเข้มเลย
เอามันมีสีเขียวอยู่มันบอก
อันนี้จะม่วงออกแดง
บ่อื่นก็ได้
นี่ม่วงละมุด
ๆม่วงกลางเออเสือมังคุด
เออเขาเก็บไปแล้ว
ตัวไหน
ม่วงละมุดสวัสดิ์
เขาเหลือมันไม่เสี่ยง
สีแดง
สีแดง
แดงแดงแดงไม่ได้คูเตอร์
เออมึง ถามยืนได้สู
ของเอิญก็แดงปกติไม่ใช่
อันนี้มันน่าจะได้นะ
นั่นเด็กเอา
แดงสด ไม่ใช่แดงช้ำ
เพราะมัน
แดงคือเสือ
แดงแดง
ถามมึงแน่
น้องนี่แดงคือเสือน้องนี่
ลองถามมึงนะให้ดีพี่เอิญสุดมันอยู่ใส่
ไปเอาสีสมมาลองอ่ะ สีสมมีอ่อน
เออไปเอาสีส้มกะละเกียดที่เรามาลอง
แดงบ่ได้ดอกเพราะว่านางทาปากสีแดงบ่ขึ้น
พี่สมตัวไหนวะ
ส้มแดงขาว
สีสมแท้
สีแดงบอกขึ้นมันบอก
นางทาปากสีแดงบ่ขึ้น
แต่ว่าพระท่านชัดเลย
บอก
แต่ว่าสุดโจทย์มันต้องเป็นสีแดงเนี่ย
ลองมาสักกันสุสัน
แมน
ลำเพลิน
สวยอยู่แต่ไม่เข้าอัน
แดง แดงทอง แต่ว่าข่อยน่ะอยากโดดไปชมพู่
ชมพู่ครับหน้าน้องสุดแล้ว
ชมพู่น่าจะหวานนี่หลี
นางใส่ตัวนั้นนะสวยเมื่อกี้เด้อของของ
เพราะว่าข่อยเห็น เห็นเขาใส่
มันขับหน้าน้องสุดๆเลยเมื่อกี้มองไป
บิวตี้ นางใส่ตัวของบิวตี้น่ะสวยเมื่อกี้น่ะ
ตัวไหนล่ะตัวสีชมพูอัน
ไม่สีชมพูนั้น
แม่แต่ว่าเปลี่ยน
เริ่มตาล
สวย
สี
แมน
ของของบิวตี้เมื่อกี้
ตรงนั้นงาม
ส่งบัวเนาะ
น่ะใส่แล้วสวยใช่ ใส่ทรงนั้นสวย
อยู่
อืม
ส่งปากอะไร
จริง
ลองดูลง
อันนี้บ่ขึ้นบ่ขึ้น
บอลเป็นอันอันยาพูด
ชมพู่คือเมนเนี่ยสวยนี่
นี่ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นสีชมพู
นี่เราเลือก
ได้
ก็ฟังมัน
ให้เลือก
สวย
แม่ถ้าไปเลือกสี
เอาสีแดงน้องน้อง
สีเขียวแบบตัวสีม่วง
เอาสีแดง
แม่แล้วก็ลองสีแดง
เอาจับให้น้องมาเอ็ม
เอาคืนได้ดูว่าเขาผิดหรอก
อุ้ยบอกบาปสูตรมันหลาย
อ๋อสุ่มตัวนี้
สมตะเกียบสมก้อนตันแหลกให้มันน่ะ
อืม
ส้มเพลวากาลสินธุ์เลยนะเนี่ย
เออเพื่อคนกะหรี่
สมเรียกว่าสารคาม
แหกมีขึ้นสูงกว่าเอว
ส้มจี๊ดส้มหยุด
ส้มหยุดแต่ไม่หยุดเพราะมันนี่
นั่นสวยอยู่เด้อคุณเตอร์
แขกมีไรจะนำ
ขึ้นผิวตัวนี้ก็สวย
สี
นี่นี่
สวย
สีเนี่ยสวย
อะไร
ตัวตัวนี้ก็สวย
อยู่เด้อ
จำกัด
มันขัดให้ผิวขาวขึ้นไง
โอ้ยสีนี่มันได้เด็กผิวขาวแห้ง
แมนมันขัดให้ผิวขาวขึ้นไง
มาเขาส่งว่าเบิ่งได้แบบว่ามันถ่ายถ่ายพี่ถ่าย
ดูผู้ดีมากเลยอ่ะ
จืดปะไม่ใช่จืดเป็นบอกกันนี่
เอ็มวียังเหมือนเศร้า เออเขาสิถ่ายเอ็มวียังเหมือนเศร้าบ้านนี้
เขาจะแล้วพอถ่ายปุ๊บเขาจะไปปรับแสงเอาอีก
มันก็ได้อยู่นี่
มันจะปรับแสง drop ลงไปอีกให้
มันก็ได้อยู่
แม่สีเนี่ยเห็นให้ผิวสว่าง
เพื่อที่
ในพวกเฮ็ดสีเข้มๆคืออันนั้นน่ะ
ขึ้นเลยเด้อนี่
อืม
คือเอ็มวี
กูเตอร์เตอร์มาเบิ่งในกล่องนี่
สวยสวย
ก็สวยอยู่
สีผิวหนองทอง
เนี่ยไม่ได้ครับผิวให้มันขาวขึ้น
เห็นบอก เออยี่หลี
ถ่ายไปด้วยไอ้สิไปเบิ่งอีกตัวหนึง
เอาสีแดง
เอาใส่สีแดงเบิ่งมัน
ให้สีแดงมึงดูบ่เนี่ย
แต่ว่าบ่ซ้ำสีชมพูอ่อนนะ
ตัวนี้เนาะ
เออ
สีบอสีมันหวานไงตัวนี้
เอาช่องไหนกันเลยนะสีนั่นน่ะสวยเนี่ยเนี่ยไปคือหน้าน้องเด่นเลย
เอาตัวนี้สวยงาม
ช่วงหนึ่งก็สวย
นี่คือบ่แต่งหยังเลยบ่
มันมีหางเด้ลำเพลิน
มันมีหา.